สวัสดีครับ ภาษาไทยป.4 สัปดาห์ที่ 16 นะครับ คลิปนี้ใช้ระหว่างวันที่ 13 ถึง 18 กันยายน 2564 นะครับ หน่วยการเรียนรู้ที่ 6 ครูหนุ่มจะพาเรียนเรื่องคำพ้องต้องพิจารณา นะครับ อ่านพร้อมกันนะลูก น้ำใจมีให้แก่กันนะครับ เพลาเช้าวันหนึ่งเพลาล้อหลุด รถต้องหยุดซ่อมแซมเร่งแก้ไข หนุ่มขแมเข้ามาช่วยอย่างเร็วไว ซาบซึ้งใจให้ซ่อมเงินแสนยินดี ทุกวันยิ้มวันนี้ใยดูเป็นทุกข์ หมดสนุกแหวนหล่นลงพงแขมนี่ ทราบแล้วช่วยกันหาอย่าช้าที บทกลอนนี้มีคำพ้องลองค้นดู บทประพันธ์ของนฤพร รุจิเรศครับ คำที่คุณหนุ่มให้สังเกตคำที่สี่นะ มันอ่านว่าเพลาเพลา แต่มันเขียนเหมือนกันใช่ไหม อันนี้คแมคแม อันนี้แขมนะครับ คำเหล่านี้เรียกว่าคำพ้องรูป ต่อไปซ่อม ซ่อม ทราบ ทราบ ทุก ทุก คำเหล่านี้เรียกว่าคำพ้องเสียงนะครับ มีพ้องรูปพ้องเสียงนะ คำพ้องหมายถึงคำที่เขียนเหมือนกันหรือออกเสียงเหมือนกัน แบ่งเป็น2ชนิดนะครับ คำพ้องก็คือ เมื่อกี้คุณหนุ่มพูดไปแล้วคือคำพ้องรูป อีกอันนึงก็คือพ้องเสียงนะครับ ลักษณะของคำพ้องรูปและคำพ้องเสียงนะ คำพ้องรูป เขียนเหมือนกัน อ่านต่างกันนะ ความหมายก็ต่างกัน ส่วนพ้องเสียงอะไรครับ อ่านเหมือนกัน พ้องเสียงคือออกเสียงมันเหมือนกัน แต่เขียนต่างกันและความหมายก็ต่างกันนะครับ แยกให้ออกนะ ถ้าจำไม่ได้กดหยุดนะครับ กดหยุดแล้วก็ ทบทวนอีกครั้งหนึ่ง พ้องรูปกับพ้องเสียงมันต่างกันยังไง ตัวอย่างคำพ้องรูปนะครับ คำว่าอะไรครับ เพลาหมายถึงอะไร เบาลงแกนสำหรับใส่ล้อ หรือใบจักรหมุนเมื่อกี้ที่เราอ่านไปนะครับ เพลาในที่นั้นก็หมายถึงอะไรครับ แกนที่ใส่ล้อเพลารถนั่นเองนะครับ คำว่าเพลา เพลาหมายถึงเวลา ปลัก แปลว่าอะไรครับ เงิน ปะรัก ปะรักนะ แปลว่าหัก คำว่ากรี กรีหมายถึงโครงแข็งแหลมที่หัวกุ้งนะ กรีกุ้งนั่นเอง กะรี กะรีหมายถึง elephant หรือช้างนะครับ เสมา เสมาคือเครื่องหมายบอกเขตของโบสถ์ แต่คำว่าสเมา สเมาหมายถึงต้นหญ้า คำพ้องเสียงนะครับคำพ้องเสียงการยกตัวอย่างนะคำว่าการอ่านออกว่าการหมายถึงอะไรครับหมายถึงงานนะครับการหมายถึงเหตุการณ์นะครับการเขียนแบบนี้หมายถึงการเวลาการแบบนี้หมายถึงการตัวนี้นะการตัวนี้หมายถึงทองนะครับ โดยสรุปเลยคำพ้องรูปคำพ้องเสียงคุณหนุ่มทำให้เห็นความชัดเจนนะคำพ้องรูปเขียนเหมือนกัน อ่านออกเสียงต่างกันแต่ความหมายก็ยังต้องต่างกันเลยนะครับ คำพ้องเสียงอ่านออกเสียงเหมือนกันพ้องเสียงออกเสียงเหมือนกัน เขียนต่างกันความหมายก็ต่างกันนะครับก็คือคำ จำ keyword ของเขาไว้นะครับคำพ้องรูปกับคำพ้องเสียงความหมายมัน จะต่างกันนะครับ ท้ายสุดไปดูที่ใบงานสัปดาห์ที่16นะครับครูหนุ่มมีใบงานให้นะครับ มีตัวอย่างให้ดูอันนี้เป็นลักษณะการแต่งประโยคนะครับมีคำ อันนี้ตัวอย่างหวงแหนจอกแหนนะให้เด็กๆ เอาคำนี้ไปแต่งประโยคให้สมบูรณ์แล้วก็ใช้ ให้ครบทั้งสองคำตัวอย่างครูหนุ่มบอกว่าถ้าเราหวงแหนแหล่งน้ำควรช่วยกันกำจัดจอกแหนไม่ให้มากเกินไปนะ ครับ ครูหนุ่มมีให้มา3ข้อดังนั้นให้เด็กๆลองไปแต่งดูนะครับมีคำว่า ช้อนส้อมซ่อมแซมเสเพล เวลาเพนน้ำไหลและก็หลงไหลนะครับ แต่งประโยคให้สมบูรณ์นะครับและท้ายสุดอย่าลืมอะไรครับ อย่าลืมเขียนชื่อเลขที่ ให้ชัดเจนนะครับเพื่ออะไรครับเพื่อประกอบ การให้คะแนนครูหนุ่มได้ถูกต้องนะครับแล้วก็ เทอมนี้ใกล้จะสิ้นสุดแล้วนะครับเดี๋ยวจะมีข้อสอบไปให้ทำนะครับในสัปดาห์ถัดๆไปนะครับให้ทำส่งกลับมาด้วยนะครับ เราคงสักระยะ นานพอสมควรกว่าจะได้เปิดเรียนปกติรอให้เด็กๆได้ฉีดวัคซีนโควิดกันสัก 70-80% กันก่อนนะครับเพื่อลดความเสี่ยงในการเสียชีวิตเนาะนะครับคุณหนุ่มเป็นห่วงทุกคนนะครับดูแลสุขภาพให้ดีเจอกันในสัปดาห์หน้านะครับวิชาภาษาไทยระดับชั้นป.4 สัปดาห์นี้คุณหนุ่มสวัสดีครับ